ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบพลังงานรวมภาพกว้างดวงโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนนะครับ ท่านต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้คือ ใครคิดถึงคุณมากจนแทบทนไม่ไหวแล้วใครคิดถึงคุณมากๆจนแทบทนไม่ไหวแล้วเวลานี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Tower ไม่ต้องกลัว Tower นะครับ ใบแรกมาอย่างนี้เลย โอ้สามดาบ Three of Swords รู้ละ การเปลี่ยนแปลงใดๆกระทันหันที่ผ่านมา แล้วก็ 8 ถ้วย Eight of Cups มีโอกาสที่คุณจะ move on แล้ว แล้วก็ 7 ไม้เท้า Seven of Wands 1ถ้วย Ace of Cups 6 เหรียญ Six of Pentacles The Magician เฮ้ย ดีดีดี The Empress ดีงาม2ถ้วย Two of Cups Temperance โอ้โห วันนี้ดีๆนะ 10 ถ้วย Ten of Cups วันนี้ไพ่ดีเยอะมาก มีไพ่เสียนิดเดียวไม่เป็นไร 3 ถ้วย Three of Cups สุดยอดมาขยายความกันนะครับ วันนี้จากการเสี่ยงทายไพ่ชุดนี้วันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงคุณจนแทบทนไม่ไหวแล้วนะ ดูตัวคุณก่อนพลังงานตัวคุณที่ผ่านมาอย่างน้อยๆย้อนไปนับจากวันนี้ย้อนไป 1-3 เดือน คุณมีโอกาสที่จะเจอแจ็คพอตชีวิตบางอย่างที่ทำให้เกิดอาการอาจจะเป็นความจิตตก หรือการเปลี่ยนแปลงกระทันหันใดๆทำให้คุณเกิดความเครียด การเปลี่ยนแปลงในชีวิต บางคนนะบางคนบางท่านเท่านั้นมีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนงานกระทันหันออกจากงาน หรือมีการสูญเสียใดๆ เป็นการปรับปรับฉับพลันแบบนี้ทำให้คุณอาจจะตั้งตัวไม่ทัน เรียกว่าเกิดความบางท่านถึงขั้นเสียอกเสียใจ หรือบางท่านถ้าไม่ได้สูญเสียสิ่งใดก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดความไม่คุ้นชินแบบนี้ก็ได้เช่นกันวิถีชีวิตต้องเปลี่ยนไปการดำเนินชีวิตต้องเปลี่ยนไปบางทีย้ายที่ทำงานย้ายสถานที่พักย้ายบ้านย้ายหออะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับนะ หรือแม้แต่การที่ท่านอาจจะต้องมีโอกาสที่จะเลิกคบหาใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นสถานะคนรักคนรู้ใจคนคุย หรือแม้แต่เพื่อนผิดใจกับเพื่อนแบบนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่พึงประสงค์ความเจ็บปวดใจบางอย่างที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วง 1-3 เดือนที่ผ่านมายังคงรุมเร้าจิตใจคุณอยู่ แต่จากหน้าไพ่ผมว่าคุณน่าจะดีขึ้นบ้างไม่มากก็น้อย หลายท่าน move on ได้แล้วด้วยนะครับ move on ได้แล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง เรียกว่ามีการเยียวยาตัวเองได้เยียวยาหัวใจตัวเองได้ แล้วก็มีการปกป้องตัวเองขั้นสูงสุด นับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่เปิดรับอะไรง่ายๆ คุณจะไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ไม่อยากจะทำอะไรให้เหตุการณ์ซ้ำๆเกิดขึ้นอีกพยายามหลีกเลี่ยงทุกวิถีทางอะไรแบบนี้ บางท่านอาจจะถึงขั้นเก็บเนื้อเก็บตัวไปเลย หรือระมัดระวังตัวมากขึ้นก็เป็นไปได้ ระวังความเครียดนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้ขอให้สบายใจเลย ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมานะ มีคนที่คิดถึงคุณอยู่ข้างคุณ แล้วก็ เอาใจช่วยคุณอยู่เสมอ คนคนนี้คิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณจนแทบทนไม่ได้ คนคนนี้เป็นมิตรที่ดีนะครับ มิตรที่ดีมองว่ายังไม่ใช่คู่รักคู่ครอง ไม่ใช่คนรักนะครับ ไม่ว่าคุณจะสถานะใดก็แล้วแต่คนคนนี้คือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณเกี่ยวกับเรื่องธรรมะธรรมโมอ่ะใบนี้มา หรืออย่างน้อยก็เป็นการทำบุญนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนที่เคยเจอกันตอนปฏิบัติธรรม หรือเป็น กัลยาณมิตรที่สนทนาธรรมด้วยกันมาอะไรแบบนี้พลังงานค่อนข้างเด่น แม้แต่ไม่ได้ต้องเจาะจงถึงเรื่องธรรมะธรรมโมขนาดนั้น เอาแค่ว่าถ้าคุณเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด นับถือพระองค์ใดหรือว่าอะไรแบบนี้ มีครูบาอาจารย์อาจเป็นไปได้ว่าคนคนนี้คือศิษย์อาจารย์เดียวกันกับคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดียวกัน มีความเชื่อคล้ายๆกันแบบนี้ และอย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้มีแนวโน้มจะเคยสนทนาธรรมหรือปฏิบัติธรรมร่วมกันมาแล้วด้วยนะครับ พลังงานกองนี้ค่อนข้างเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อจิตวิญญาณและธรรมะนะประมาณนี้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดดเด่นครูบาอาจารย์โดดเด่น ผมเชื่อว่าคุณมีครูบาอาจารย์คนเดียวกันท่านเดียวกัน หรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวกันแบบนี้ประมาณนี้ ในสายตาเขานะครับเขาไม่ถึงขนาดขั้นที่จะเป็นคนเคร่งครัดอะไร เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมะธรรมโมหรือปฏิบัติธรรมอย่าไปตีความว่าจะต้องละทางโลกไม่ใช่นะ คุณกับเขายังมีทางโลกตามปกติ คุณกับเขาเป็นคนที่ balance ทางโลกกับทางธรรมได้อย่างสมดุลได้อย่างดี เรียกว่า ทางโลกไม่ให้ช้ำทางธรรมไม่ให้เสียแบบนี้ เวลาหันหน้าเข้าหาธรรมะอาจจะเพื่อกล่อมเกลาจิตใจหรือ เพื่อความเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมบางอย่าง คุณก็สามารถทำได้ดี ส่วนทางโลกคุณยังดำเนินไปตามปกติเขาก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเรื่องรักโลภโกรธหลงมันก็ยังคงมีอยู่ ไม่ใช่ว่าเข้าหาธรรมะแล้วจะตัดทิ้งได้หมดไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย อันนี้คือคำจำกัดความสำคัญของคุณและเขา เป็นคนที่ปฏิบัติตัวได้อย่างยืดหยุ่นตามสถานการณ์เรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน เขาคนนี้คิดถึงคุณเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ไม่ได้สนทนากันนานแล้ว เรียกว่ามีโอกาสที่จะอยู่ห่างไกลกันได้ด้วย และไม่ได้เจอกันบ่อยๆ คนคนนี้ยกย่องคุณมากมองคุณดีมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ หากคุณผู้หญิงมาดูพลังงานใบนี้กองนี้ไพ่ชุดนี้นะครับ แปลว่าเขาชื่นชมคุณมาก เขามองคุณดีมาก แล้วคุณมีดวงระดับดวงสุขสบายดวงคุณนาย คุณหญิงคุณนายแบบนี้เลยนะ อันนี้คือดวง Empress ทายตามหน้าไพ่นะครับ ในชีวิตจริงอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ ส่วนถ้าคุณผู้ชายมาดูไพ่วันนี้ได้ใบนี้ก็คือมีดวงนารีอุปถัมภ์มีโอกาสเจอคุณสุภาพสตรีที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเข้ามาในชีวิตแบบนี้ได้เช่นกันนะ ประมาณนี้เอาจริงดวงเนื้อคู่ขึ้นด้วยแต่ไม่อยากให้ปักใจว่าเป็นเนื้อคู่นะเวลานี้เพราะมันอาจจะเร็วเกินไปนะครับคุณกับเขาเพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่ครั้งหรือเจอกันได้ไม่นานอะไรแบบนี้มีโอกาสที่ยังต้องดูกันไปก่อนหรือพบปะกันให้มากกว่านี้แต่2ถ้วยมาเราก็ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆนอกจาก1เนื้อคู่หรือ2กัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นให้มองกว้างๆไว้ก่อนว่าตราบใดที่ยังไม่ได้คบหามีความสัมพันธ์เป็นคู่รักกันก็ให้มองว่าเป็นกัลยาณมิตรไปก่อนแบบนี้แต่มันสามารถพัฒนาได้นะ2ถ้วยแถมมี10ถ้วยอย่างเงี้ยถ้าคุณ2คนต่างโสดต่างไม่มีใครต่างไม่มีพันธะคบหากันได้เลยนะเรียกว่าต่างคนต่างเข้าใจกันมีทิศทางความเชื่อความคิดทัศนคติคล้ายๆกันแบบนี้มีโอกาสคบหากันได้ลงเอยกันได้ถ้าต้องการ มันขึ้นอยู่กับคุณกับเขาแล้วว่าจะไปตกลงกันยังไงแต่ที่แน่ๆถ้าคุณกับเขาได้เจอกันเนี่ยมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้เจอกันบ่อยทำให้เขาหรือเธอคิดถึงคุณมากๆคิดถึงคุณจนแทบทนไม่ได้และบางทีก็ยังมาหากันไม่ได้เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวบางประการมีโอกาสที่จะอยู่ไกลกันดังกล่าวทำงานทำการที่แตกต่างกันหรือมีคาบเวลาที่ต่างกันอย่างเช่นเวลานี้คุณยุ่งเขาว่างแล้วพอเวลาผ่านไปคุณว่างเขายุ่งอาคลาดกันตลอดแบบนี้เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลมากมายเรื่องว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่เอาเป็นว่าเขาคนนี้ คิดถึงคุณมากๆจนแทบทนไม่ไหวแล้วและถ้าคุณมีมิตรสหายเป็นจำนวนมากมายหลายคนอยากจะดูเจาะว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนราศีใดธาตุใดดินน้ำลมไฟเพื่อจะได้เอาไปสังเกตนะครับให้สังเกตคนธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกันจะเด่นมากๆเลยนะครับประมาณนี้ราศีพฤษภก็เด่นเป็นพิเศษเลยนะครับลองไปสังเกตดูแต่ก็อย่างที่ย้ำเสมอนะว่าอย่าไปล็อกสเปคไม่ต้องไปยึดราศียึดธาตุอะไรมากดูเป็นแนวทางพอนะครับนะสัญชาตญาณจะบอกคุณเองว่าคนนี้แหละใช่คนนี้แหละที่คิดถึงคุณอยู่คนนี้แหละที่เป็นห่วงเราอยู่อะไรแบบนี้คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเอง ดังกล่าวไปแล้วนะคนนี้มีหลายๆอย่างคล้ายๆคุณมีโอกาสที่จะมีจิตใจใฝ่ธรรมเหมือนคุณแล้วก็ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดียวกันมีความเชื่อคล้ายๆกันทัศนคติคล้ายๆกันคุณสองคนมีดวงคู่กันมากแล้วก็มีโอกาสลงเอยกันได้ถ้าต้องการแต่ถ้าไม่ต้องการลงเอยกันหรือต่างคนต่างมีคู่อยู่แล้วก็สามารถเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ในระยะยาวเรียกว่าคุณกับเขาคบหากันแล้วจะมีแต่ความสุขความเจริญแน่นอนประมาณนี้นะครับสบายใจได้เลยคนลักษณะดังกล่าวนี้คิดถึงคุณอยู่มากๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสุดท้ายของวันนี้ส่งท้ายกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands ชัดเจนคำทำนายของเราวันนี้มากันถูกทางมีโอกาสแม่นยำสูงมีโอกาสตรงกับคุณสูงมากนะครับสามไม้เท้านี้บ่งบอกเลยว่าขอให้ใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องไปกลัวใบแรกๆไพ่เสียใบแรกๆที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันความเสียอกเสียใจใดๆในอดีตจะทำร้ายคุณไม่ได้ขอให้มองไปข้างหน้า ยึดมั่นในความก้าวหน้าคุณมาถูกทางแล้ว ตอนนี้คุณยึดความถูกต้องแล้วก็เรียกว่ามีแผนการในชีวิตที่ชัดเจนว่าจะเดินไปทางไหนต่อไปขอให้ยึดมั่นตามความถูกต้องและตามแผนงานแผนชีวิตของคุณ คุณจะมีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนส่วนคนที่คิดถึงคุณอยู่ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่ เขาจะหาโอกาสมีจังหวะเวลามาพบปะกันเองได้ตามความสมควรนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับทำตัวเองให้ดีทำเหตุให้ดีผลย่อมดีแน่นอนโอเคครับรับไว้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ